สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ ทำก้าน ไฟนะครับ เอาไปใส่พวก แป้นพัดอะไรอย่างนี้นะครับ แบบงอได้นะครับแบบปลายงอนะครับ วิธีการทำนะครับก็คือ อันนี้ เหล็กหนึ่งเส้นนะครับก็จะตัดแบ่งครึ่ง ก็จะได้อยู่สามเมตร แต่ละเส้นนะครับ สามเมตรทีนี้ก็มาตัดออกอีกสามสิบเซนนะครับก็จะ ได้มาลักษณะแบบนี้ นะครับ ส่วน ตัวยาวที่เหลือก็จะเหลือความยาวสองเมตรเจ็ดสิบเซนนะครับ เมื่อเอามาต่อกัน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำต่อไปก็คือเจาะรูนะครับ เจาะทะลุนะครับ ใช้น็อตขนาด หนึ่งทับสี่นะครับ จะเป็นความยาวหนึ่ง <coughs> ความยาว หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับน็อตขนาดหนึ่งทับสี่ ครับเพื่อเราจะสอด ร้อยรูทะลุนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเหล็กแบนขนาดหกขุนนะครับซึ่งเราเอามาตัด ตัดแล้วก็เจาะนะครับให้ได้ความยาวอันนี้ ความยาวแล้วแต่เรานะครับต้องการว่าจะเอายาว หรือสั้นอันนี้ก็ประมาณห้าเซน ได้นะครับ อ่าอันนี้ไม่ตายตัวนะครับ ไม่มี ตายตัวเสร็จแล้วก็เจาะรูเหมือนกัน เจาะรูทะลุเลยนะครับทั้งสองด้าน ทีนี้เราก็ เวลา เสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ประกบ ประกบกับน็อตกับเหล็กตัวนี้นะครับเนี่ยคือร้อยน็อตทะลุ ทั้งสองด้านนะครับ พอเราร้อยแล้วเราค่อยเอามาวาง สมมุติว่าเราร้อยแล้วนะครับน็อตมันคับไปนิดนึง อย่างนี้นะครับ เราก็เอามาวางอย่างนี้ แล้วเราก็ทำการเชื่อมนะครับฝั่งนี้ เสร็จแล้วอันนี้มีเว้นระยะนิดนึงนะครับให้มันงอได้เห็นไหมครับมันจะมีระยะห่าง อันนี้ก็กะเอาก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็เชื่อม ด้านนี้นะครับ ทั้งเชื่อมเชื่อมรอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก้านก็จะงอได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปยึด ตัวก้ามปูเพื่อที่จะหนีบหลอด อันนี้วิธีทำโครงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีทำโครงใส่ ก้านหลอดไฟ ก้านหลอดไฟพัดนะครับไฟหมุนนะครับ วิธีการทำเสร็จแล้วเหล็กตัวนี้เราก็จะเอาไปเจาะรู เพื่อที่จะร้อยสายไฟนะครับเอาสายไฟออกตรงไหนแล้วก็เจาะรูตรงนั้น เพื่อเราจะเดินสายไฟด้านใน นะครับ เพียงขั้นตอนนี้ก็จะทำให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราผมจะทำการเชื่อม เพื่อที่จะทำให้ก้านมันงอได้ นะครับ ความยาวก็สามเมตรนะครับ จะใส่ได้สามหลอดนะครับหลอดที่สามก็จะยื่นออกประมาณสักหกสิบเซน นะครับประมาณนั้น ก็คร่าวๆนะครับ วิธีการทำเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับ สำหรับใครที่ ทำไฟ มือใหม่นะครับ ก็ลองเอาไปทำแบบนี้ดู นะครับสำหรับปลายงอได้นะครับ ก็ สามารถงอได้พับได้ ก็เพื่อที่จะให้เป็นรูปลักษณ์ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว มี สิ่งดีๆเล็กๆใหม่ๆจะนำมา เสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ ดูกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ